สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย ทูเคิลอัปเดตอาการบาดเจ็บกองเต้ก่อนเกมนัดศึกชิง UCL ที่จะปะทะกับทางแมนซิตี้ในช่วงสัปดาห์นี้ โดยเกมนี้ทางโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมของเชลซีออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของกองเต้นะฮะและก็สภาพร่างกายของเขา ว่าพร้อมแค่ไหนสำหรับนัดชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ สำหรับทางเอ็งโกโลกองเต้ผมจะยังไม่เปลี่ยนแท็กติกอะไรตอนนี้เพราะตอนที่เห็นเขาเจ็บหนักจากเกมที่ชนะเลสเตอร์นั้นยอมรับมาว่าคิดมากพอสมควร แต่ปัจจุบันทุกอย่างกลับสงบนิ่งกว่าเดิมแล้ว ผมจะไม่ถามเขาว่าโอเคไหมร่างกายได้มีปัญหาอะไรไหมเพราะรู้ว่านักเตะระดับนี้การได้เล่นนัดชิง UCL สำคัญต่อพวกเขามากมายแค่ไหนฉะนั้นอันดับแรกสุดคือจะปล่อยให้ฝึกซ้อมเต็มที่ตามโปรแกรมกลางสัปดาห์นี้ไปก่อนแล้วแล้วมาค่อยเช็คอาการตามหน้างานกันอีกครั้ง ถ้าไม่เดี้ยงจนเดินไม่ได้ต่อให้คุณเค้นหนักแค่ไหนเขาก็จะบอกว่าตนเองพร้อมลงเล่นอยู่เสมอนั่นแหละครับและหากผ่านด่านฝึกซ้อมครั้งนี้ไปได้ผมก็จะใส่ชื่อของเขาเป็นตัวจริงในนัดชิงและดูว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวก็แค่เปลี่ยนออก ผมสัญญากับตนเองว่าจะไม่ปรึกษาทีมแพทย์ไม่ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพราะคำพูดของพวกเขาจะทำให้ผมคิดมากกว่าเดิมสิ่งที่ต้องทำก็คือการเชื่อใจกองเต้คนนี้ให้ถึงที่สุดก่อนส่วนแผนสำรองก็คือวางแทคติกเอาไว้ทั้งสองแบบก็คือมีเขาอยู่คุมแดนกลางให้กับทีมและก็เผื่อไว้สำหรับตอนที่อาจจะได้ลงเล่นไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับคืองานสำคัญแต่หวังว่าเขานั้นจะโอเคสำหรับเกมเกมนี้ เป็นว่างานนี้นะผมทางทูเคิลนะฮะก็ยังเป็นห่วงอาลัยอาวรณ์กับทางกองเต้อยู่เพราะว่าเขาคนนี้ถือว่ามีความสำคัญกับทีมมากเป็นพิเศษเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เบนเผยคุยกับทางชิลูแล้วยันไร้ปัญหาในการมาร่วมงาน โดยคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก๋าของทางเรอัล มาดริดเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับทางโอลิเวียชิรูดาวยิงของเชลซีแล้วว่าพร้อมยืนยันไม่มีปัญหาสำหรับการร่วมงานในทีมชาติฝรั่งเศสอีกรอบนะ โดยเบนเซม่าถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีสำหรับลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในช่วงซัมเมอร์นี้ทว่ามีหลายคนจับตาความสัมพันธ์ของเขากับทางโอลิเวียชิรูขาประจำในทีมชาตินะฮะเพราะก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งดาวยิงทางราชันชุดขาวก็เคยเปรียบตัวเองเป็นรถฟอร์มูล่าวันและบอกว่าหัวหอกเชลซีนั้นเป็นเพียงแค่รถโกคาร์ท จนกลายเป็นประเด็นในหน้าหนังสือพิมพ์กันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะผมก่อนการกลับมาร่วมงานในทีมชาติอีกรอบนี้เบนเซม่าคนนี้ก็ได้ชี้แจงถึงความสัมพันธ์ล่าสุดมาว่าผมเจอกับทางโอริเย่แล้วนะ เราคุยกันเขาเองก็ยินดีกับผมที่ยิงประตูได้ มันเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเป็นความรู้สึกที่ดีผมเคยเล่นกับเขามาแล้วและมันจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนดาวยิงจอมเก๋าที่ทำได้ทั้งหมด ยี่สิบ ประตูจากทั้งหมด แปดสิบเอ็ด เกมที่ลงเล่นรวมทุกรายการ ไม่แน่ว่าถ้ามาเล่นด้วยกันนั้นอาจจะไม่ดีอย่างที่เขาคิดก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนเชลซีได้เฮแมนดี้สอฟิตทันเกมรอบชิงศึกแชมเปี้ยนลีก โดยกันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทางสาวกสิงห์บลูทุกคนนะฮะเมื่อทางเอดูอาร์แมนดี้นายทวารคนเก่งของเชลซีมีแววจะฟิตทันช่วยทีมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงในวันเสาร์นี้หลังซี่โครงเดี้ยงจากเกมลีกนัดปิดซีซั่นนี้ โดยทางโทมัสทูเคิลคนนี้นะครับผมผู้จัดการทีมเชลซีเชื่อมาว่าตอนนี้เอดูอาร์แมนดี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมมีสภาพความฟิตที่ดีขึ้นมามากเลยนะโดยนายทวารร่างโย่งวัยสิบเก้าปีรายนี้กำลังเร่งฟิตร่างกายให้ทันเวลาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศที่ทัพสิงห์บลูมีคิวต้องดวลกับทางแมนซิตี้ ที่สนามเอสตาดิโอโดดราเกาเมืองเปอร์โตประเทศโปรตุเกสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ถึงนี้ โดยแมนดี้ได้รับอาการบาดเจ็บตรงซี่โครงจากเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เชลซีนั้นบุกไปแพ้แอสตันวิลล่าไปหนึ่งต่อสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ผลการตรวจนั้นระบุเลยว่าอาการบาดเจ็บของอดีตนายด่านนะฮะประตูของทางแรนเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากมายอะไรนักและล่าสุดทางทูเคิลก็คาดหวังที่จะเห็นแมนดี้คนนี้ลงซ้อมกับเพื่อนๆได้ในวันพุธที่จะมาถึงนี้ สำหรับทางเอดูอาร์นั้นจากผลการตรวจที่ออกมามันก็ทำให้เรามีหวังที่จะเห็นเขาลงซ้อมในวันพุธนี้เขาดีมากนะในเรื่องของอาการบาดเจ็บดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรอดูความคืบหน้าในวันพุธที่ถึงนี้แต่อันดับแรกเลยนะเราต้องเห็นเขานั้นลงซ้อมให้ได้ก่อนทูเคิลคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชลซีพร้อมส่งจอร์จินโญ่แลกมิดฟิลด์บาร์เซโลนาเสริมแกร่งแดนกลางได้ไหม โดยสโมสรฟุตบอลเชลซีทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับทางบาร์เซโลนาในการขอยืมตัวมิราเลม ปินิช มาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หลังจากที่เจ้าตัวนั้นเปิดเผยมาว่าไม่มีความสุขกับต้นสังกัดสักเท่าใดนักตามการรายงานจากทางฟุตบอลสามหกห้า โดยกองกลางทีมชาติบอสเนียรายนี้ ได้รับโอกาสการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจากทางโรนัลด์คูมันในรายการนี้ไปเพียงแค่ สิบสอง เกมเท่านั้นโดยเป็นการลงเล่นทั้งหมด สิบเอ็ด คนแรกในศึกลาลิก้าสเปนเพียงแค่ หก เกมเท่านั้น โดยเปียนิชคนนี้ย้ายมาจากทางจูเวนตุสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง หกสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบหก ล้านปอนด์แต่ซีซั่นแรกของเขาในถิ่นคัมป์นูไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายคนคิดเอาไว้โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ระบายความรู้สึกผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวหลังเกมนัดสุดท้ายที่พบกับทางเออิบาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่าเสื้อแห่งเกียรติยศนั้นเคารพในทีมทุ่มเททุกอย่างทั้งในและก็นอกสนามนี่คือสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับบาร์เซโลนานี่คือสิ่งที่ผมได้ทำกับเพื่อนร่วมทีมตั้งแต่วันแรกแล้วนี่คือซีซั่นที่ผมรู้สึกขมขื่นและยังคงมีคำถามที่ต้องตอบคำถามโดยเหตุนี้รายงานระบุเลยว่าอนาคตของเขาน่าจะไม่ได้อยู่กับทางบาร์ซ่าต่อไปโดยมีหลายทีมที่ต้องตกเป็นข่าวให้ความสนใจทั้งเชลซีบาเยิร์นมิวนิกและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยทางสปอร์ตวินเทจนะผมได้รายงานเพิ่มเติมมาว่าสโมสรจากทางเวสต์ลอนดอนนั้นได้เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อจะดึงตัวเปียนิสคนนี้มาเสริมทัพแดนกลางโดยพวกเขาพร้อมจะส่งตัวจอร์จินโญ่กองกลางชาวอิตาเลียนเป็นข้อแลกเปลี่ยนแม้ว่าเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะเป็นนักเตะที่เพิ่งยิงประตูได้มากที่สุดของสโมสรในซีซั่นนี้ก็ตามทีนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เป๊ปเปิดเผยความสัมพันธ์ของตนกับทางทูเคิลก่อนจะนัดชิงศึก UCL ที่ทางแมนซิตี้ต้องปะทะกับทางเชลซีในช่วงค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ โดยทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เปิดเผยมาว่าตนและก็โทมัสทูเคิลกุนซือของเชลซีเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยทำงานอยู่ที่บุนเดสลีกาเยอรมันก่อนจะโคจรมาดวลกันนัดชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในสัปดาห์นี้ โดยสมัยทำงานอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันผู้จัดการทีมแต่ละคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากมายนะซึ่งโทมัสทูเคิลนั้นเป็นคนหนึ่งที่ถือว่าสนิทสมพอสมควร เขาคนนี้มักจะเป็นคนนัดไปทานอาหารเย็นด้วยกันบ่อยครั้งขอบอกเลยว่าทูเคิลนั้นเลือกร้านได้เก่งมาก และต่อหน้าเขาอาหารก็อร่อยไวน์ก็รสเยี่ยมพวกเราแบ่งปันประสบการณ์กันคุยกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลซึ่งแน่นอนว่าเป็นประเด็นหลักในทุกครั้งเรานั้นเล่าให้ฟังว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องในปัจจุบัน อดีตอนาคตนักเตะคนไหนเก่งไม่เก่งชอบใครไม่ชอบใครสนใจใครอยู่บ้างแน่นอนว่ารวมถึงศาสตร์ลูกหนังซึ่งทำให้ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันด้วยการได้ใช้ชีวิตส่วนหนึ่งในเยอรมนีกับทางทูเคิลไม่ว่าฐานะเพื่อนร่วมอาชีพหรือกุนซือทีมคู่แข่งล้วนเป็นความทรงจำที่สวยงาม เพราะพวกเรานั้นเติบโตขึ้นมามากณปัจจุบันผมเคารพเขาจากใจจริงจึงรู้ว่าแชมป์ UCL สำคัญกับเขามากมายแค่ไหนแต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีความหมายกับชีวิตมากเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้นะผมทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะได้บอกถึงทางโทมัสทูเคิลนะผมก่อนที่จะฟาดฟันกันในช่วงสัปดาห์นี้ งานนี้ฝีมือใครจะเจ๋งกว่ากันต้องรอลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ